สวัสดีค่ะ มีพ่อครัวเอกด้วยเด้อมื้อนี้ค่ะ น้าต้นหมักไว้แล้ว เฮียเขาจะประสานงานต่อ กลัวเชฟเบี้ยวว่าซั่น ไก่บ้านเด้อเจ้า แบบใหญ่เลย ถ้าเป็นบ้านป้าจ๋าจะคิดหนึ่งเนาะวี บ้านเฮา <laughs> แต่ถ้าอบจะต้องอันนั้น ไก่บ้าน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนเพิ่นเสียบอบอีกเด้อจ้า ไปค่ะ พี่ๆ น้องๆ อันนี้คือต้มปลาใส่ใบมะขามอ่อนเด้อจ้ะ เมนูวันนี้หลากหลายนะคะ เดี๋ยวสิมีหยังแน่ มีไก่อบฟางแล้วก็ปลานิลต้มเนาะจ้ะ เดี๋ยว นี่ ตอนบ่เล็กบ่เล่ง เบ้งเบ้งเลยจ้ะจ้า นี่ สุกแล้วล่ะบี้เอ้ย แม่ว่า ระวังเด้อนาง โอ้ สุกแล้วนาง นี่ นี่ เอาอันนั้นเด้อล่ะ ต้องเบาๆ นี่ นี่ เราเผาปลากันแล้วก็ยังมีอีก ตัวที่หนึ่ง เดี๋ยวหาได้ลูก นี่ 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 จานยาวๆ นี่ลูก ตัวที่หนึ่ง มาค่ะ นี่ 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 โอ้ คนเฮ็ดก็แบบสวยค่ะ นี่ นี่ ระวังมือค่ะ ตรงที่ขาวนี่ นี่ ปะโถ เออค่ะ โอ้โห ว่าเพื่อนว่าเฮีย เฮีย เฮียเซลเยจ๋า นี่ อันนี้เป็นตัวที่สอง คือเฮ็ดหลายชะยาย มีเด็กๆ มาหลายคนแล้วก็ย้อนหลังวันเกิดให้เด็กน้อยเพิ่นนะ ยันเพิ่นงอก <laughs> ฮู้จักอยู่บ่งอกแปลว่าหยัง <laughs> อาศัยอีกบ่ลูกเกลือ ก็จะมีผู้ซอยได้นี่มา อันน่ะปลาให้ ระวังมือเด้อ เออ นั่นแหละ ได้แล้ว เออ ดันหัวมาชิดๆ ทางนี้อีกนิดนึงลูก เออ เออ หางมันชุกหางมันแน่ละ เออ พอ ได้อยู่ <laughs> ช่างอย่างเดียว มาเด้อ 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 ใครสนใจ ตัวที่สองค่ะ
พร้อมส้มตำแซ่บนัวครัวอร่อย มาเด้อค่ะเพื่อนๆ มากินกับป้าจ๋า แซ่บๆ อร่อย ยั่วๆ พร้อมเด็กๆ ป้าจ๋าต้องขอโทษขออภัยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้า มีแต่อาหารมาฝาก เชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ บ้านมากินแลงกินงายกับป้าจ๋าเช่นเก่าเช่นเดิม ขอบคุณค่ะ